So, guten Tag, herzlich willkommen zum Deutsch Lernen mit อาจารย์กำธร TDKS นะครับสำหรับวันนี้นะครับเป็น Brief Nummer 4 นะครับ für die Stufe B1 เช่นเคยนะครับ Sie haben eine Anzeige für eine Stelle als Verkäufer oder Verkäuferin gelesen. Sie haben gelesen แปลว่า ท่านได้อ่านแล้วนะครับ gelesen มาจาก verb คำว่า lesen เป็น verb ช่อง 3 นะครับ โครงสร้างนี้เป็น perfect บอกให้รู้ว่า ท่านได้อ่าน ได้อ่านอะไร ได้อ่าน eine Anzeige die Anzeige แปลว่าประกาศหรือแปลว่าโฆษณานะครับ โฆษณาสำหรับมีคำว่า für นะครับ für eine Stelle eine Stelle คือ position นะครับ แปลว่าตำแหน่งงานนั่นเอง แล้วก็บวกคำว่า als บอกให้รู้ว่าตำแหน่งงานเนี้ยทำหน้าที่อะไร เป็น Verkäufer เป็นพนักงานขายนะครับ อันนี้เป็นสำหรับผู้ชาย oder Verkäuferin อันนี้เป็นสำหรับผู้หญิงนะครับ มีแค่ตำแหน่งเดียวนะครับที่ว่างอยู่ Also Sie sind daran interessiert. Sie sind interessiert แปลว่าท่านมีความสนใจในสิ่งนั้นก็คือในตำแหน่งนี้นะครับ นั่นก็คือ an dieser Stelle นั่นเองครับ ในตำแหน่งงานนี้นะครับ โจทย์สมมุติให้ 2 ประโยค ประโยคที่ 3 deshalb deshalb นะครับจำง่ายๆนะครับ de ก็คือดอเด็กนะครับ halb ก็เป็นหอหีบนะครับ แปลว่าด้วยเหตุนี้นะครับ deshalb ด้วยเหตุนี้ schreiben Sie ด้วยเหตุนี้ท่านจึงเขียน an den Arbeitgeber Arbeit แปลว่างาน Geber แปลว่าผู้ให้ ผู้ให้งานก็คือนายจ้างนั่นเองนะครับ Deshalb schreiben Sie an den Arbeitgeber ก็คือคนที่ลงประกาศนะครับ คนที่ลง diese Anzeige ให้เราเขียนถึงเขานะครับ เช็คก่อนเลยว่าไม่มีชื่อของคนนะครับ Es gibt keine Namen von Personen เพราะฉะนั้นจดหมายจะขึ้นต้นแบบอย่างทางการนะครับ offizieller Brief นะครับ เป็นจดหมายอย่างเป็นทางการนะครับสำหรับฉบับที่ 4 ฉบับนี้เป็นจดหมายสมัครงานคำสั่งนะครับ schreiben Sie auch นะครับ auch ก็คือด้วยเหมือนกัน ก็คืออย่าลืมเขียนนั่นเอง อย่าลืมเขียนอะไร eine Anrede คือคำขึ้นต้น und einen Gruß ก็คือคำลงท้ายของจดหมายนะครับ ตัวนี้เราได้แล้วขึ้นแบบทางการแล้วก็ลงแบบทางการนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันสำหรับ4 Punkte 4 Punkte นะครับ Grund für das Schreiben นะครับ เหตุผลที่เขียนมาอันนี้ก็ไม่ยากนะครับ เดี๋ยวเรามาเอาทั้งหมดนี่แหละครับ มาทำเป็นเหตุผลนะครับ ก็จะทำตรงนี้ได้ ข้อที่ 2 wer Sie sind ก็บอกคร่าวๆว่าเราเป็นใคร ท่านเป็นใครนั่นเองนะครับ Sie sind มีค่าเท่ากับ you are นะครับ wer แปลว่าใครครับผม อันนี้ก็น่าจะไม่ยากมาก nicht so schwer Punkt Nummer 3 Deutschkenntnisse Deutsch แปลว่าภาษาเยอรมัน Kenntnisse คือความรู้นะครับ ความรู้ที่เกี่ยวข้องกับภาษา Deutsch นะครับ เดี๋ยวตรงนี้เราจะมาดูกันว่าเราจะทำยังไงในการบอกว่าความสามารถทางด้านภาษาของเราเป็นอย่างไร เนื่องจากตำแหน่งนี้นะครับ eine Stelle als Verkäufer เป็นพนักงานขายสินค้า ซึ่งเรายังไม่ทราบว่าขายอะไรนะครับ ก็จำเป็นจะต้องใช้ภาษา Deutsch นะครับในการสื่อสารนะครับ อันนี้เดี๋ยวค่อยมาดูกันนะครับว่าจะเขียนอย่างไร ส่วนอันสุดท้ายนะครับ Punkt สุดท้าย Berufserfahrung Berufserfahrung Beruf แปลว่าอาชีพนะครับ Erfahrung มาจากแล้วคำว่า erfahren erfahren นะครับ fahren เฉยๆแปลว่าเดินทางหรือขับรถนะครับ แต่พอเป็น erfahren คนละความหมายเลยนะครับ แปลว่าผ่านพบนะครับ สิ่งที่เราประสบพบผ่านนะครับ เรียกว่า erfahren นะครับ เพราะฉะนั้นคำนาม Erfahrung ก็เลยแปลว่าประสบการณ์นะครับ ประสบการณ์ในการทำงานของเรามีอะไรบ้างนะครับ ที่อาจจะ relevant นะครับ relevant นะครับ ที่อาจจะใกล้เคียงกับตำแหน่งที่เขาประกาศนะครับ แล้วก็ต้องเอามาเขียนนะครับ ถ้าพร้อมแล้วเราไปเริ่มกันเลยนะครับ จดหมายฉบับที่ 1 สมมติว่าเราอยู่เบอร์ลินก็แล้วกันนะครับเบอร์ลิน อันนี้เป็น Ort นะครับ แล้วก็ต้องคอมมาเพื่อจะใส่ Datum สมมติว่าเป็นวันนี้เลย 16. 04. 2021 เราก็เขียนเช่นนี้ได้นะครับ และประโยคแรกที่จะขึ้นตรงนี้นะครับ ต้องเขียนเป็นประโยคตัวเล็กนะครับ เราก็มาดูตรงนี้นะครับ เราก็บอกว่าเราได้ gelesen แล้วก็เขียนไป Ich habe gestern gestern แปลว่าเมื่อวานนะครับ Ich habe gestern ใช้คำว่าของท่านก็ได้ครับ ของท่านคือคำว่า ihr นะครับ ihr อะไร Ihre Anzeige Ihre Anzeige นะครับ Ich habe gestern Ihre Anzeige เป็น Anzeige ตัวนี้ก็เอามาหมดเลยนะครับ So für eine Stelle als Verkäufer oder Verkäuferin นะครับ เราก็ใส่มาได้เลย Verkäuferin ตัวนี้เราคงเขียนไม่ผิดนะครับ เพราะว่าในโจทย์เขามีกำหนดเอาไว้ให้นะครับ สิ่งที่เราอาจจะ work เพิ่มเติมนะครับ ก็อย่างเช่นอาจจะบอกว่า in der Zeitung เราบอกว่าเราอ่านเจอในหนังสือพิมพ์ in der Zeitung So แล้วก็เราบอกว่า gelesen ตรงนี้เป็น gelesen Entschuldigung lesen gelesen gelesen นะครับ so ตรงนี้นะครับ โครงสร้างประโยคของเราก็จะเป็น ich habe เขียนด้วยตัวเล็กนะครับ ich เป็นตัวเล็กหลังคอมมานะครับ ich habe gelesen นะเป็น perfect อ่านอะไรอ่าน Ihre Anzeige ประกาศสมัครงานของท่านนะครับ Eine Anzeige และส่วนทั้งหมดตรงนี้เป็นส่วนEntschuldigung das hier นะเป็นส่วนขยายของตัวนี้หมดเลยนะครับ คิดว่าเป็นก้อนเดียวกันนะครับ ที่ไหนอันนี้เราบอกมาเพิ่มเติมว่า in der Zeitung นะครับ ก็จะทำให้คนตรวจข้อสอบเห็นว่าเราก็แบบว่ามีการทำงานเพิ่มเติมนะครับ จากที่โจทย์กำหนดมานะครับ สีดำนี่คือสิ่งที่เราคิดเพิ่มเติมนะครับ Ihr แปลว่าของท่านนะครับ ก็คือของ Damen und Herren ตัวนี้นะครับสองตัวนี้มีค่าเท่ากับ Sie groß นะครับแปลว่าพวกท่านนะครับ Sie Sie ihr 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 ตัวนี้เป็นช่องที่ 4 นะครับ แปลว่าของท่าน Die Anzeige เป็นเพศ die ก็เลยใช้ Ihre เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็น่าจะเสร็จสมบูรณ์นะครับ ในประโยคที่บอกว่าเราได้อ่านเจอประกาศนะครับ Sie sind daran interessiert ประโยคต่อมานะครับ เดี๋ยวตรงนี้ครูจะแนะนำให้ทำเป็น Relativsatz นะครับ für etwas แล้วก็ plus Akkusativ ตัวนี้นะครับ เป็น package แปลว่ามีความสนใจในสิ่งใดสิ่งนั้นเป็น accusative นะครับคราวนี้สิ่งที่เราสนใจก็คือ die Stelle ก็คือตำแหน่งงานนะครับ เราก็จะมาเขียนประโยคธรรมดาก่อน ได้ว่าเราใช้ verb sich interessieren für etwas Akkusativ ตัวนี้เป็น accusative นะครับ also จากเดิมโจทย์นะครับเขาบอกว่า Sie sind daran interessiert นะครับ แล้วก็เปลี่ยนรูปแบบนิดนึงนะครับ เพื่อจะโชว์ว่าเราสามารถที่จะ umformen ได้นะครับ เปลี่ยนโครงสร้างของประโยคได้ โดยที่ความหมายยังคงเดิม คราวนี้ครูจะเอา 2 ประโยคนี้มาทำเป็น Relativsatz ดูดีๆนะครับ ดูตรงที่คำว่า diese Stelle แปลว่าตำแหน่งงานนะครับ ที่เราสนใจกับ eine Stelle นะครับ ตอนพูดครั้งแรก für eine Stelle พอพูดเป็นครั้งที่ 2 ก็เจาะจงว่า diese แปลว่าตำแหน่งงานนี้นะครับ เพราะฉะนั้นตัวที่มันซ้ำกันก็คือตัวนี้นะครับ so แต่เนื่องจากเดี๋ยวเราจะมาขยายตรงนี้ทำเป็น Relativsatz แบบนี้นะครับ แต่เนื่องจากตัวนี้ที่ตามมาข้างหลังเนี่ย มันเป็นส่วนขยายของตัวนี้นะครับ เพราะฉะนั้น in der Zeitung ตรงนี้นะครับครูจะใช้คอมมาตรงนี้นะครับ แล้วก็เอาก้อนทั้งหมดนี้นะครับ ยืดออกไปอยู่ข้างหลังนะครับ แล้วครูจะเอาประโยคด้านหลังเนี่ยนะครับ มาทำเป็น Relativsatz มาขยายไว้ข้างหน้าอีกทีหนึ่ง ลองดูนะครับทำไม่ยาก อันนี้ที่เราเขียนเสร็จแล้วใช่ไหมครับ เราก็จะทำเช่นนี้ für die ich แล้วก็ mich ich แล้วก็ต้องเป็น mich นะครับ เป็น reflexive ตรงนี้ต้องทำเป็น Nebensatz นะครับ เอา verb มากองไว้ข้างหลังนั่นคือตัวเนี้ยต้องไปอยู่หลังสุดนะครับ für die ich mich sehr sehr ต้องมาก่อน sehr interessiere so แล้วก็จบด้วยคอมมานะครับ So นั่นก็คือประโยคนี้นะครับ ประโยคนี้ทำหน้าที่เป็น Relativsatz มาขยายตำแหน่งงานตรงนี้นะครับ So เหลือตัวนี้นะครับ ว่าเราเขียนมาหาเขาเพราะว่าอะไร เพราะเราอยากจะสมัครงาน ทีนี้ใช้คำว่าสมัครงานก็จะจบ Punkt 1 นะครับ Verb คำว่าสมัครงานก็คือ sich bewerben bewerben sich bewerben ว่าสมัครนะครับ คือ apply um etwas plus Akkusativ นะครับ นี่แพ็กเกจตัวนี้ต้องจำให้ได้นะครับ นี่คือการสมัครงาน แล้วก็เอามาเขียนว่า werben ไม่ต้องผันแล้ว เพราะว่าเรามี möchte เป็น verb ช่วยแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้เป็น sich reflexive sich bewerben นะครับ แต่ sich ของ ich เนี่ยจะต้องเปลี่ยนมาเป็น mich นะครับ เพราะว่า sich ตัวนี้ sich bewerben บวกกับ accusative นะ accusative ของ ich ก็คือ mich ich mich mir mein นั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้น Punkt 1 ค่อนข้างจะเยอะหน่อยนะครับ แต่ก็คือชัดเจนนะครับ เสร็จเรียบร้อย Fertig ต่อมาเขียนว่า wer Sie sind ท่านเป็นใคร อันนี้ก็อาจจะเขียนต่อมาได้เลยว่านะครับ ท่านเป็นใครสีเขียวใช่ไหมครับใช้ปากกาสีเขียวนะครับสำหรับ Punkt ที่ 2 Also เราอาจจะเขียนว่า zu meiner Person zu บวก Dativ นะครับ zu meiner ตัวนี้เห็นไหมครับ zu der Person zu meiner Person เพราะว่าสำหรับข้อมูลส่วนบุคคลแล้วก็ทำเครื่องหมายแบบนี้นะครับ แล้วก็ประโยคต่อมาเราก็บอกได้เลยว่า